สวัสดีครับ สองเราสตอรี่ขอเสนอไข่คนสูตรพิเศษครับ ไม่ใช้เนยในการปรุง เป็นผลดีต่อสุขภาพแน่นอนครับ เราเริ่มด้วยการเตรียมไข่ไก่สามฟองครับ ตีให้เข้ากัน ปรุงรสด้วยเกลือป่นและพริกไทยป่นครับ คนให้เข้ากันครับ ใส่ต้นหอมซอย ตีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งครับ เตรียมน้ำให้เท่ากันกับปริมาณของไข่ ตั้งกระทะเปิดเตาเทน้ำที่เตรียมไว้ลงไป พอน้ำเดือดค่อยๆใส่ไข่ลงไป ปล่อยให้เซตตัวสักนิดหน่อยใช้ไฟแรงครับ พอเริ่มเซตตัวค่อยๆคนครับ คนให้ทั่วทุกด้าน ชิ้นไหนใหญ่ไปก็ตัดให้เล็กลงบ้างครับ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆครับ คนจนน้ำแห้ง เมนูสุขภาพของเราก็เสร็จสิ้นพร้อมรับประทานครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆหรือขนมปัง หรือจะทำเป็นไส้แซนด์วิชก็ได้ครับ ราดด้วยซีอิ๊วขาวหรือซอสปรุงรส ไข่คนเนื้อนุ่มหอมอร่อย ดีต่อสุขภาพครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ